ดีตอนเช้าๆจ้ามื้อนี้ยายโสว่าสิพาไปย่างออกกำลังกายแกพี่น้อง นัดหมู่ไว้สองสามคนเนาะจ้ะกาด อยู่พุ่นละจ้ะสวนสาธารณะเนาะมามาไปนำกันจ้ะไปหาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่จ้ะ <laughs> วันว่างๆจ้า เห็นไหมจ้ะ ดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติโอ้ยสวยสวยสวย สวยสวยสวย ให้เจ้าก็ถ่ายรูปนะจ๊ะ ขึ้นทุกปีนะจ๊ะพี่น้องขึ้นเองทุกปีเนาะ นี่ละบ้านนี้เมืองนี่กะ สวยงามด้วยดอกไม้นะจ๊ะ โอ้นี่นะจ๊ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ แถวนั้นเป็นสีม่วงจ้า อันนี้เป็นสีขาวแต่ว่าเป็นพันธุ์เดียวกันดีจ้ะ สีขาว โอ้ย สีม่วงคืองามแต่จ้ะพี่น้อง ชั่ว โอ้ย สะพังเลย ดอกไม้กำลังสิขึ้นจ้า น้ำไหลแห้งแต่มือนี่เหรอ ไหลแรงมากเลยไปหาหมองนั่งกินกาแฟก่อนจ้ะพี่น้องงูไวๆอยู่พุ่นอันนั้นเขาตกปลากันเหรอกุ้งน่ะ น้ำตก น้ำตกตาดตนตัวนี้ไหม ถูถูถู คุณน่ะ พี่โทรไปหาพี่ดาเมื่อเช้านี้
อ๋อ
นัดกันเรียบร้อยว่าเอาจะไปกันกี่โมงน้อง
อ๋อ
ไปกันสี่โมงเช้าพี่สี่โมงเช้าเอองั้นโอเคโอเคตกลง
อ๋อ
เมื่อเช้านี้พี่โทรไปหาแกอีกอ้าวไม่ได้ไปทำงานเหรอ <laughs> ถามพี่หน้าตาเฉยเลยจะเลยลืม แกลืมไปเลยแกบอกว่าเลยเออไม่ได้ตั้งหลักเลยก็เลยไม่ได้มาแกบอก
ไม่ได้ตั้งหลัก
โอ้ยขนาดนัดกันแล้วเนี่ยเออ
ธรรมดา
เบิ้งเป็ดกินขนม
แกคงไม่ค่อยอยากมาเหมือนไอ้อีฟอะว่างแต่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบมาแบบเนี้ยเออ
เออไม่ชอบเออไม่เขาไม่ค่อยชอบธรรมชาติ
ถ้าไปที่ร้านอาหารนะชอบ <laughs> อีฟบอกไปร้าน
เออ ถ้าไปร้านอาหารชอบใช่ไหม เขาขี้เกียจมา
เออ คือทำงานมันก็เหนื่อยแล้วไงชอบคนละอย่างกันไง
เออเออจะมาเดินออกกำลังอีกใช่ไหม
ใช่
เอาเอา เพิ่งเป็ดกินอันนี้จ้ะพี่น้อง
เบิ้งเป็ดกินขนมปัง
โอ้โอ้แต่แต่แต่ญาติโอ้ยโอ้ยตอดกันญาติกันเอา
ไอตัวสีที่มีหัวคอสีเขียวอ่ะมันเป็นผู้ชาย
ใช่อันนี้เป็นผู้หญิงอย่ารังแกอ้าวดูดิ
ชอบให้แต่ผู้หญิง
กุ้งทำให้เขารังแกกันหรือเปล่านี่
<laughs> ไม่หรอก แบ่งๆกันไปลูก
สิมาหาที่นั่งจ้าพี่น้อง เพิ่งผู้บ่าวยืนตกปลาอยู่ทางทางนั้นพี่น้อง ปลาได้บ่น้อปลาเนาะ อ่ะ พายขั้นเบ็ดคุณละขั้นแล้วก็ พายถุง เขาตกปลากันเขาได้ไหมกุ้งน่ะได้ไปดูเขาตกปลากันไหมน่ะ อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกัน เป็ดจักว่านกจักว่าเป็ดแบบนี้ โอ้ย มันจะมาแย่งที่มือเลย
มันบินมาเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้โหเยอะเลย ไปเดินออกกำลังกายต่อจ้า
อื
โอ้ยข้ามสะพาน
ม
สะพาน โอ้ยเนอะ โทรศัพท์ตกจ้ะ <laughs> ว้ายถ้าโทรศัพท์ตกนี่เนี่ยนะ โอ้ยสวยมากค่ะ
ฝั่งนู้นก็สวยพี่ฝั่งนี้ก็สวย
ใช่ไหม โอ้ยฝั่งนี้ก็สวยจ้า บ้านเขาเจ้าแพงเลยจ้าบ้านอยู่แถวแม่น้ำนี่ ยังโคตรบอกแพงเลยเพราะว่าเขามีระเบียงตรงแม่น้ำพอดีเนาะ
ว่าบ้านคืออะไรห้าล้านห้ามั้ง
อืมจ้ะ ห้าล้านห้าก็เป็นเงินไทยก็
อันนี้ห้าหกล้านนะ
เออ
เงินไทยก็เท่าไหร่อ่ะ
สวยสวยสวย
ยี่สิบสี่ล้าน
ติด
ยี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบกว่าล้านแหละ
เอง
เออยี่สิบกว่าล้านเอง ไป เดินต่อแล้ว เดินต่อเดินต่อ เป็นเรือนจำเก่าเลยจ้ะพี่น้อง เรือนกำเรือนจำเก่าเนาะอยู่ในเมืองเมืองที่ยายโสอยู่นี่แหละจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดแล้วจ้ะ แฟงเจนเสียแฟงเจนเสีย นี่แหละจ้ะ เรือนจำ แบบที่ว่ากำแพงอีหยังก็สูง สูงคล้ายๆบ้านเฮาเลยจ้ะ ก็คล้ายๆกันเนาะ เออ
บ้านเก่ากุ้งอ่ะที่ย้ายไปตรงนั้น
โอ้ยคนบ้านอันนี้เนาะ เบิ่งเบิ่งอ่อน เมียเข็นลูกผัวจูงหมา มีหมาก็เหมือนมีลูกเนาะ
เหมือนเลยไปไหนไม่ได้ด้วย
เออ ไปไหนไม่ได้
ถ้าไปเมืองไทยก็ต้องเอาไปไว้ที่โรงเรียนหมา
เอาไปฝาก เออบาง เออบาง
โรงแรมหมา
โรงแรมหมาด้วยใช่ไหม
ที่นี่เขาไม่ให้หมาอยู่คนเดียวไม่ให้หมาอยู่ตัวเดียวในบ้าน
เออใช่ แมว
ไม่เหมือนหมาไทย
แมวนี่ถ้าเขาแจ้งแจ้งความนะ ถ้าเขาแจ้งความว่าทำร้ายอะไรแมวไม่ดูแลแมวนี่ตำรวจก็มาบ้านนะ
เออ
เห็นไหมเออ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ฝั่งนั้นเป็นในเมืองเลยจ้ะพี่น้อง ข้างนี้เป็นแม่น้ำจ้ะอุ้ยน้ำก็ไหลแห้งจ้ะวะ อืม
นั่นแหละพี่ฝั่งคนคนดำสามคนนั่น
อืม
มันมั่วสุมกันทุกวันเลยนะไม่รู้มันทำอะไร
Jag sjunga någonting?
อ๋อ ตาจ้าตอนนี้ยายสุก็มาฮอดบ้านแล้วจ้ามาเบิ่งฝรั่งเบิ่ง
Ja, vad ska jag sjunga för några?
<laughs> ฝรั่งเบิ่งฟุตบอลจ้ะพี่น้อง
Panis Young
ป่านนี้ พูดน่ะร้องเพลงไทย เอ้า
Sana.
คิดถึงคิดถึงบ้าน
โอ้ยซุ่มหาเอ้ย มาหาเฮ็ดแนวกินแลงเด้อจ้าบาดนี้สินึ่งหัวปลาค่อใหญ่เนาะที่ยายโสเอียบไว้แต่มื้อเช้านี่จ้ะ หัวปลาค่อใหญ่แล้วก็ นี่ล่ะจ้าผักเฮาที่สินึ่งใส่เนาะ มีบักบวบฝรั่งจ้ะแล้วก็กระเทียมใหญ่ต้นหอมใหญ่นะจ้ะแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็กะหล่ำนิดหน่อยจ้ะ เสียงดังจักหน่อยจ้ะฝรั่งเขาเจ้ามาเบิ่งบอลเนาะ เออเบิ่งอ่าเออเบิ่งฟุตบอลกันจ้ะ เสียงดังจักหน่อยจ้ะ นี่หนึ่งหัวปลาค่อใหญ่ของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องกับแจ่วส้มๆจ้ะ แจ่วพริกดิบส้มๆจ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะเนี่ยขาดบ่ได้จ้ะ ยายโสก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อหวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every